รัฐภูมิฝ่ายแดงน้ำเงินมนุษย์หิน อุดมศักดิ์การเกษตร มาครับ ติดตามกันยกแรก ทีม รัฐภูมิ แข้งซ้ายยังไม่ถึง มนุษย์หินขวารัฐภูมิ เสียเปรียบรูปร่างนิดนึงมนุษย์หิน รัฐภูมิได้เปรียบส่วนสูง รอยนิดนึง ยังยัง ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแค่ยกแรกแค่นั้นเอง บรรดาเซียนยัง ยังไม่กระดุกกระดิก ยังไม่ได้ออกไม้ออกมือกันบ้างเท่าไหร่ยกแรก
สามสองสามสอง
อ้าวโดนแกจับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สามสองสามสอง
อ้าว ขอโทษขอโพยกันไปครับชกต่อ รัฐภูมิ มนุษย์หิน ขยับขยับเข้าหามนุษย์หินถีบซ้าย แทงซ้ายมนุษย์หินหมัดขวา รัฐภูมิ รับรัฐภูมิ แกสับดื้อๆเลยเอาโดนแข้งขวามนุษย์หินแข้งขวา รัฐภูมิ รัฐภูมิสับ ยังไม่โดนยังไม่โดน สงสัยคู่นี้หมอต้องได้ทำหน้าที่แล้ว ถ้าสับกันอย่างนี้นะ อ้าว รัฐภูมิหมัดมาแข้งมา อยากขยับขยับจดจดจ้องจ้อง มนุษย์หิน ถีบรัฐภูมิ ขวาวืดขวารัฐภูมิ อ้าวขยับขยับขยับ ยังไงสับอีกแล้วครับท่าน แต่ยังไม่โดนครับ ยังไม่โดนเต็มๆแค่นั้นเอง อ้าว ยังไง รัฐภูมิหมดยก
ผมก็ลองยังไม่ลองเลยแพ้เลยไหมเดี๋ยว
เนื้อเช็ดตัวเอายกที่สอง กรรมการสั่งชก รัฐภูมิ มนุษย์หิน ยังขยับเข้าหา ขยับขยับมนุษย์หิน ใกล้ๆไม่หนีไม่มีใครหนีแล้ว ยกสอง อยู่ใกล้ๆหมัดมารัฐภูมิ นอกกับในหรือเปล่าคู่นี้ ยังไง ขยับขยับ เทียบ อ้าวรัฐภูมิแข้งขวาอีกที ยังไงยังไง หมัดมาแข้งไปถึงมนุษย์หิน ขยับขยับรัฐภูมิรัฐภูมิสับรัฐภูมิเอามายังแผลมียังยังยัง ยังเอา ขยับครับเอาเตะ รัฐภูมิ แข้งซ้ายมนุษย์หิน เอาเข้าติดไม่ติดเอาแข้งขวารัฐภูมิ สับอีกรัฐภูมิหมัดขวายังไงแผลมายังเอาเอา นานว่าแล้วกรรมการนับ เอา ไหวไม่ไหวมนุษย์หิน เอายังสู้อยู่ยังสู้อยู่มาไม่สู้ก็ไม่มีรู้ชนะมนุษย์หิน คิดได้ต้องทำเลยเสียนับไปแล้วรัฐภูมิดันสับอีกแล้วแข้งขวาเอาจะจบเลยไหมรัฐภูมิจะเก็บเลยไหมจะเก็บเลยไหมเก็บได้ไม่ได้เก็บได้ไม่ได้สับอีกแล้วเอามามานาทีทองเอามนุษย์หินก็ต้องเอาประคองตัวเราไว้ก่อนเอาหมดยกซะก่อนหมดยกซะก่อนหมดยกหมดยกเอาเอาเอาไม่สู้ก็ไม่มีรู้ชนะอาชีพมาแล้วอาชีพมาแล้ว หมื่นห้า มนุษย์หินทำได้รับไปหมื่นห้าพันบาท มา ทำได้ไม่ได้เดี๋ยวรัฐภูมิจะให้คำตอบ มารัฐภูมิ มนุษย์หินรัดรัด เอา ต้องคิดไวทำไวแล้วมนุษย์หิน อยู่วงนอกอยู่ช้านี่โดนหมัดโดนศอกของทางด้านรัฐภูมิแย่นะครับ หมัดเท้าเข่าศอก ศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเราอันตรายทุกลูกทุกดอกเอามันต้องมีที่พลิกแพลงบ้างมนุษย์หิน เอา เอาออกได้ออกทำได้ทำหมื่นห้ามนุษย์หิน หมื่นห้ามากกว่าค่าตัวหลายเท่า เอาแล้วลูก ไม่มีไม่มีอะไรจะเสียแล้ว หมัดศอก หมัดเท้าเอาศอกยังไง เอาเลยลูกเอาเลย เอา
ไม่มีอะไรมากแดงอะเนาะ
รัฐภูมิ แข้งขวา เอาสับ เอาบวกกันเลยเอามานะมันต้องบวกกันบ้างละบวกกันแล้วมันต้องบวกกันบ้างดิ ว่าจะใครจะโดนของใคร มา มนุษย์เห็น นะยังไง รัฐภูมิ ถอยมากัด เอา สับอีกรัฐภูมิ นี่ครับเข้านอกเอาแข้งขวามา ต้องมี ต้องมี ลูกพลิกเกมแล้วมนุษย์หิน นอกโดน ไหนบ้าง ไหนจับจับเอาแยกแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน มันอยู่ที่ใจแล้วลูกมนุษย์หิน เอาหายใจยาวๆนึกอีกสักหน่อยอ่ะหมื่นห้าเอาแข้งขวารัฐภูมิ ไม่ปล่อยโอกาสให้มนุษย์หินได้ออกแข้งออกหมัดแล้วตอนนี้ เอา เทียบรัฐภูมิ รัฐภูมิก็ไม่หนีมนุษย์หินก็เดินเข้าหา มามา พยายามคุมเกมแล้วรัฐภูมิแข้งขวารัฐมนุษย์หินเอาหมดยกที่สามอยากให้ได้หมื่นห้าจังเลยดิ จะได้หรือไม่ได้เดี๋ยว รัฐภูมิเป็นคนให้คำตอบ เอาสองยก สุดท้ายแล้วยกที่สี่แล้วยกนี้ เอา ทีม รัฐภูมิ มนุษย์หินขยับขยับตามอีกแล้ว แต่ก็ยังไม่แตกนะฮะ แตกหรือเปล่าตามว่ารัฐภูมิ ขยับขยับ โยนแข้งซ้ายรัฐภูมิแข้งขวารัฐภูมิ หนักหนักแรงแรงรัฐภูมิโอ้โห กำลังยังเหลือพละกำลังยังมี ยังไง มนุษย์หินคนเดิมมันหายไปไหนวะเอาหน่อยลูกเอาหน่อยเร็ว เอาหน่อยเอา อีกแค่ใจอีกแค่ใจกัดฟันสู้เลยลูกเอามนุษย์หินเอา แข้งขวารัฐภูมิเอาขยับขยับขยับเอาแข้งขวารัฐภูมิอีกแล้ว เอามนุษย์หินแข้งขวาอีกแล้ว ไม่ไปโดนนะครับช่วงนี้ รับมากไม่ดีนะ อย่าไปรับมากมนุษย์หิน เข้าต้องเข้าให้ติด ทำอะไรต้องทำแล้วคิดอะไรก็ต้องคิดคิดได้ทำเลยลูก ยังไง เอา มันต้องมี อาวุธที่พลิกแพลงได้ แข้งขวารัฐภูมิมาอีกแล้ว ซัดอีกแล้วขวาหนักๆแรงๆ เอา แต่จะวิ่งเข้าหาแล้วตอนนี้พละกำลังเป็นยังไงบ้าง พละกำลังยัง ใครยังดีกว่ากันอยู่ตอนนี้เอาแข้งขวาอีกเอาเอาเอา เบรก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  เอาแล้วครับเอาแล้วครับลูกนี้ไม่ไหวไม่ไหวครับ save นักมวย save นักมวย ชนะทีนี้ก็เอาเอา ไปในที่สุดครับสำหรับทางด้านรัฐภูมิสสกุลเพชร โอ้โหลูกเมื่อกี้การคอถ้าเป็นช่องเจ็ดได้เท่าไหร่